เข้าสู่เกมไหมครับบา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 ครับ เราจะเอาเชือกออก เราต้องไปเอาเชือกมาอีกแล้ว
เมื่อเราจะไปประตูนรก
เชือกเชือกเชือก
10 ปีชาติหน้าครับ
แล้วแอปเปิลมาจากไหนวะ
ไอ้เนี่ย pickaxe กูหาอยู่ข้างบนแน่ๆเลย
โอ้ยอีเหี้ยกูจะลงอีดอก กูจะลงอีดอกอีดอก
ก็ตอนที่ผมตัดคลิปไปนี่ได้ทั้งโรงม้าได้ทั้ง บ้านยอดเขานี่
โอ้ยจะลงอีดอก
ถามไอ้คี สร้างแล้วกี่ชั่วโมงวะ
กูจะลง
ตอนที่เราสร้างกันนะคีกี่ชั่วโมง2
อีดอก
หรือ 3วะ คี เฮ้ย
อะไรนะ
ตอนที่เราสร้างนี่กันนะ ไอ้พวกบ้านแบบนี้กี่ชั่วโมงอะ กี่ชั่วโมง
สอง
ก็ประมาณ2นะครับ เพราะบ้านมันรู้ละ โกงสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะครับ โอ้โหเกือบตกนะครับ
กูบอกแล้วม้าแม่งเถื่อนจริง ม้ามึงเถื่อนมาก มากูจะขึ้นอีดอก อีดอกทอง เอ้กูจะ
ส่วนนี้ก็คือบ้านยอดเขานะ
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยไม่ต้องเอาออก
ผมจะเอาไปขี่ แม่งโคตรเร็วเลยยัดเป็ด สวัสดี ผมเอามาให้ไม่รู้แล้วว่าตรงนั้นอะ ริมประตู ไอ้เหี้ยหัวกูหัวกู อีดอก ไอ้ม้าดอก เอ๋เน่ พี่นุชแล้วทางไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
ทางอะ
อ๋ออยู่นี่ทางอยู่นี่ ทางอยู่กี้ แล้วกูจะเอามาออกมาทำไมเนี่ย
เฟอร์นิเจอร์ในนี้เรายังไม่วางเลยนะครับ ในบ้านใหม่
กูเป็นคนไทยบินได้กูจะกระโดดเข่าอีดอก กระโดดต่ำวะ เอ๊ะ
ไอคีไม่ค่อยได้พากเลยว่ะ
เอ้า
คีเปิดโหมดซอมบี้
อะไร
easy
โอ้โหผมเปิดมาแล้วครับนาผมพังเลยครับพี่ ถามไอวินได้เลยผมได้กับไอวินแม่งนาพังเลย
อะ เปิดระเบิดบ้าน
จิปเปอร์ระเบิดบ้าน
เอา easy ไง
ก็นั่นแหละ easy งงไหม
เปิดไปก่อนก็ได้วะ
กูไม่เปิด ไม่งั้นมึงโดนยิง กูไม่อยู่ขนู
เอา Ender Chest แล้วก็โกงสักนิดหนึ่งนะครับใช่
ไม่ได้โกครับ
โกงไอ้สัตว์เวลามาจาก
ครับ ครับ
เอาอะไรครับ
ใช้ Ender Pearl อย่าโกงผมไม่ได้เป็นคนโกงไอ้ผมบินไม่ได้เย็ดเก้กูบินแล้ว
เราแค่ โกงแค่ Ender Pearl นะครับ
ไม่ได้โกงเลย
Ender Pearl
Ender Pearl บอกไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่บอกไปแล้วเราไม่ได้โกง อีวิน ไปรีโมทกู
น้องเวฟ น้องหมาสุดเถื่อน เถื่อนเถื่อนเฮียอะไรเนี่ยกูเขียนผิดไปเนี่ย กูเขียนชื่อผิด อีดอก
ครับ
ผมขออนุญาตโกงแป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียว ครับ G I B E
มึงโกงเตียงด้วย
ไม่ B E D อันนี้ผมขอก็หนึ่ง name T A G หนึ่ง เตียงใช่ไหมพี่อยู่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่เฉยนะ ได้ยัง ได้ยัง
อีกอันดิ
สองอัน ผมให้ไปสองอัน
แล้วบ้านมันเป็นไง
ก็ถูกแล้ว
โล่งมากเลยน้อง
ไอ้โน้ตรีบทำเถอะ
ว้ายไม่มีเตียงไอวินเสียใจด้วย
เราอยู่กันสองคน นี่คือบ้านที่เราสร้างเอง มีอะไรวะ ติงติงติง ติงดิงดิง เฮ้ยน้องม้าสุดเถื่อน
บ้านนี้ไม่มีกล่องคราฟด้วย
น้องม้าสุดเถื่อนเร็วมาก
ไอ้เชี่ย
น้องม้าสุดเถื่อนเร็วมาก
บ้านนี้ไม่มีกล่องคราฟด้วยบ้านเชี่ยอะไรวะ
ว่าไปนะครับ ได้จากของครับยัง
กูได้กูวางแล้วอยู่ข้างล่าง
เอาเหรออีดอก ผมจะกลับบ้านพี่นุช ว่าแต่มันกลับยังไงวะอ๋อยังไงยังไง กูใส่นี่กัน เอ้ยใครบังอาจใครหน้าไหนมาเจียนข้าจะฟันมัน ข้าจะฟันมันเร็วมากเร็วแฟดเร็วแฟดเร็วแฟด แต่ก็จะตกกระเด็น ข้าคือเดอะแฟด ชอบเวลาขึ้นบันไดวะจะวิ่งเลยใช่ไหมอะไรไงเกือบเลย
วันนี้เราจะทำอะไรดี
แล้วเนี่ยคือโกเนี่ยแล้วนี่ไม่ใช่ตัวขา
วันนี้เราจะไปล่า ตัวไอ้นั่นเขาว่าอะไรวะ
อีดอก
ชี้เสกธนูเอนชาร์หน่อยดิ
ไม่ห้ามเชก อันนี้ผมไม่ได้เชก ชูโยทุย ชูโชเชี่ยใช้โชชา
ตอนนี้ครับเราจะมา
อีฉากเฉย โชช้าชูใช้ทุย
ไปที่ไว้เปิดมอส
ผมไม่เปิด
ก็มึงกากไงมึงเลยไม่เปิด
บอกอีกนะ
easy นะน้อง
ผมกลัวมันบึ้มบ้านนะดิ
ก็น้อย ตอนเช้าเราจะไปล่าแท้ง
อยากตายเปล่า
มานอน
แป๊บนึงโอ้โทษ
เอาธนูมาให้พี่ด้วย
โทษครับพี่ ตัวยิงผิดมันกดไม่ติดมันก็เลยปล่อยแล้วเตียงกูอยู่ไหน ตื้อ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 กระโดดนอนอย่างเทพผมบินได้ใช่ไหม
จะห่มผ้าห่ม
ผมจะห่มผ้าห่ม ดักพี่นุชลอยได้ ผมไม่ได้ลอยระจุ อย่าสายย่อครับ เอาแม่งลงมันดิจิตอลเลยแล้วกูจะทำบันไดทำไง
เซ เราจะไปหาอันนี้เปิดยังมดไม่เห็นมีเลย
ก็พี่นุชนอนมันจะมียังไงวะ
ที่สายธนูกัน
จัดไป กูแม่นธนูด้วย
พี่ขอธนูหน่อย
เฮ้ยไอ้เป็นใคร มันไปไหนวะ อีเดอ เอ้ยกูเสียววะ กูเป็นคนไทยบินเยอะอีเดอเฮ้ยแม่ง
ตายตายตาย
อย่าเก็บอย่าเก็บ
กูจะเก็บธนู
เอออย่าเก็บไม่งั้นผมเตะพี่นุช เอออย่าเก็บ
เก็บก่อน
ห้ามเก็บอะไรเลย
ไอ้บัตรทองกู เฮ้ยกูขาดแล้วว่ากูจำได้ เออกูขาด Ender Pearl
อีดอก
เอา Ender Pearl มาให้กูดิคี
ของ ไม่
เออเก็บ Ender Pearl ไปด้วย
กูเก็บแล้ว
12 อันใช่
16
ไม้พี่ 2 อัน
แล้วของกูมันหายไปไหนอีกเนี่ย
เอาไม้พี่2 อัน
แล้วของมันหายไปไหนอีกเนี่ยแป๊บหนึ่ง เอาลูกธนูมา
พี่ไม่มี
แล้วของมันหายไปไหนอีกวะอ๋ออยู่นี่
ไปเตรียมของไปประตูนรก
อย่าไปเลยดีกว่า
ที่กากว่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะรู้
คีไม่ได้เปิดนี่
อะไร
นั้นผมขอเสกได้ไหม
ไม่พี่นุ๊กผมให้พี่นุ๊กไปห้ามเสกอะไรเลย
เออ เราต้องใช้ Ender Pearl เยอะมากเลยคี
ทำไม
ไปหามังกรไงหาประตูไอ้พวกไอ้นั่นมังกรอ่ะ เอา Eye of Mender อย่างเดียว
ยาของกูหายไปไหนหมด แล้วดาบตูล่ะ
เอ้ยนี่มันบ้าใครวะ ใครมาขุดวะเนี่ย
ไม่มีใครขุด
กูจำได้ว่ากูขุด
มันเป็น ไม่มีสาระเลย
เร็วไอ้คี
บอกให้ไปก่อนเลยแป๊บนึง
เปิด easy ป่ะเปิดป่ะ
กูเปิด easy เป็นปัญหาไหม
เออ easy easy
พี่รถมาพี่รถอยู่ไหน ไหนวะ
เออเตรียมหินไปดิ
ไม่ต้องก็ได้กูต่อทางไปแล้ว
ใช่เลย
กูต่อทางไปแล้ว บอกว่ากูต่อทางไปแล้ว
ที่ใช้เกมโหมดไง
พี่รถได้ night vision ปะ
ได้เว้ย
เอ้บุกโลกพี่รถไปก่อนเลยเชิญตามสบาย
ไอ้วิ่งเข้าไป
บอกให้เจอตามสบาย โอ้ย เชี่ยกระเด็น อุ้ย
ตีกูอีก
ไม่ได้ตีอย่าตีนะ
ชิบชิบไว้ชิบไว้ชิบไว้นี่ไง
เดี๋ยว โอ้โห กระตุกกระตุกอย่ากระตุกไอ้ดอก กระดึบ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  ดึบดึบ เนี่ยทางนี้เสียวมาก โอ้ยรอดแล้ว เอ้ยนรกบ้าบอ ผมบอกแล้วว่าอย่ามา ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ กระตุกสัตว์ เรียกหัว pickaxe มา
เนี่ยมึงเปิดไอ้เนี่ย
โอ้โห ถ้าผมไม่กด shift นี่มีตาย
ปะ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 
กูกลับดีกว่า
ขี่ไปหาไอ้นี่
ปราสาทเหรอ
ปราสาทเออปราสาทแดก
กูขอลองอะไรหน่อย Yes โอเค Yes no โอเค Yes no โอเค อยู่ไหนวะพี่นุช อยู่ไหน กูไม่อยากมานรกก็เพราะอย่างนี้ พี่นุชวางอะไรอ่ะ
บล็อกไงจะเผื่อเจออะไร
ทำไมรู้สึกมันส้มๆทั้งหน้าจอเลยวะ ทำไมมันส้มๆทั้งหน้าจออยู่เลยวะ
เนี่ยว่า easy มึงไม่เห็นมีสักตัวเลย
มันตรงนี้มันยังไม่มี
ไอ้คีไม่ได้เปิดแน่ๆเลย ไม่เรียกกูไม่ลดวะ
ไม่รู้
เปิด
ไม่จะต้องอาหารไม่ใช่เหรอ
เจอแล้วครับ
เนี่ยแหละ เปิด easy เรียบร้อย
เจออะไร
เจอนี่ปราสาท
ฮะ เฮ้ย มันจะง่ายไปไหนวะ กูปาขึ้นดีกว่า Ender pearl
ไอ้คิงเก็บ ender pearl ไว้
แล้วกูจะขึ้นยังไง ไม่มีโอ้ยมี กูเป็นสายธนูธนูกูอยู่ไหน โอเคธนูอยู่นี่อูแม่งปักเต็มหน้าจอกูเลย ไปตรงๆ ไป go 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 โกริโอไปเลย
ไอ้คี
มาริโอเมาเหล้าเปล่าวะ ไปเร็วดิ อุ้ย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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นจะตกตายไหมเนี่ย นั่นไงพิกแมน กูเป็นสายธนูกูยิงได้ กูว่าไม่โดนว่ะไอสัตว์โดนเฉย อีดอก นี่ฮ่า
บอกกูว่ามาน้อยมาน้อย
ชิบหายแล้ว มองไม่เห็นจะสิ้นสุด กูเกลียด night vision
พี่ขอเสกบล็อกหินได้ไหมครับ
ปึ๊บ กลัวอะไรวะ
ยาในวิชาจะหมดแล้ว
ขอ game mode ได้ไหม
ความเป็นจริงมันมืดอย่างนี้นี่เอง กูด้วยกูด้วย เฮ้ยพี่วันนึงวันนึง
ขออนุญาตจบ